วันเกิดลูกเจ๊ปานครั้งที่ผ่านมามันเหลือพวกน้ำอัดลมค่ะ ก็เลยแบบว่าถ้าทำเป็นไอติมมันจะกินง่ายกว่า ก็เลยเอาน้ำต่างๆนะคะ มาใส่ในถุงที่สามารถเป็นแท่งไอติมง่ายๆได้ ผสมน้ำส้มไปด้วย อันนี้น้ำส้มเราก็เดี๋ยวจะเอาไปแช่แข็งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผลงานจะเป็นยังไง ไอถุงเนี่ยมันก็เป็นถุงประเภทนี้ค่ะ ชอบมากเลยอะ่ะ คือเขามีตัวใส่เป็นซิป แล้วก็มีตัวดึงถุงตอนที่มันเป็นไอติมแล้วด้วยนะคะ ฉีกออกมาง่ายๆ มันก็ทำเป็นแท่งไอติมแบบนี้ ตอนนี้ไอติมของเราก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ไอติมส้ม แล้วก็สไปรท์กับโค้กโอ้โห อันนี้ค่ะ เป็นหวานเย็นแบบทำเองง่ายๆนะคะ ใส่ถุงแล้วก็ทำเป็นไอติมได้เลย เวลากินก็ดึงขั้วใช่ปะได้ไอติมแบบช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวเจ๊ปานขอชิมหน่อยสดชื่นมากค่ะ